สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศ ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการ ภารกิจพิชิตโกง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับรายการภารกิจพิชิตโกง เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีวิทยุสมาคมสื่อช่อสะอาดนะครับ รายการภารกิจพิชิตโกงเป็นรายการที่จะนำข้อมูลข่าวสารของสำนักงานปปช.ในรอบสัปดาห์มาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยศศิวัฒน์ รัตนพันธ์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักสื่อสารองค์กรสำนักงานปปช.เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ขอนำคุณผู้ฟังมาที่ข่าวแรกครับปปช.จัดประชุมเชิงปฏิบัติการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษารวมกำหนดนโยบายการขับเคลื่อนหลักสูตรให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี สำนักงานปปช.โดยสำนักต้านทุจริตศึกษาจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโดยมีนายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมให้แนวทางในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและเป้าหมายสู่การยกระดับวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริตณโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ในการประชุมนี้นะครับมีนายอุทิศบัวศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นประธานในการติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในรูปแบบเปิดรายวิชาเพิ่มเติมโดยมีการจัดการเรียนการสอน 40 ชั่วโมงต่อปีการศึกษาสำหรับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและจะทำเป็น1รายวิชาจำนวน3หน่วยกิตสำหรับหลักสูตรอุดมศึกษาซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีในคราวการประชุมเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ประชุมนี้นะครับมีผู้แทนหน่วยงานการศึกษาเข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย โดยผู้เข้าร่วมประชุมครับได้มีการนำเสนอผลการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรไปใช้และให้ข้อคิดเห็นรวมทั้งร่วมกันกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนหลักสูตรให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีและแผนเป้าหมายการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาปีพ.ศ. 2566 ถึง 2570 ของสำนักงานปปช.
ทั้งนี้สำนักงานปปช.จะมีการสรุปแนวทางการขับเคลื่อนหลักสูตรจากที่ประชุม เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐ มีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต คณะกรรมการปปช.รวมทั้งนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาที่ชัดเจนในระดับนโยบาย พร้อมถ่ายทอดลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาต่อไป เรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆนะครับ และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในวงการเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองครับ ข่าวต่อไปครับ ปปช.ลุยสอบพนักงานผู้ช่วยอบต.อาจสามารถ101จัดเต็มครับพักร้อน 10 วันลากิจ 45 วัน ทั้งที่ตัวไม่อยู่ ข่าวว่าบินไปเป็นผีน้อยเกาหลีส่อทุจริต นายอนุชาพึ่งบุญศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยว่าได้นำทีมพนักงานไต่สวนการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดมีการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ หลังที่ปรากฏเป็นข่าวเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ว่ามีพนักงานผู้ช่วยการคลังขององค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดแปลงกายเป็นผีน้อยบินไปเกาหลีใช้สิทธิ์ลาเต็มสูบ โดยในช่วง 10 วันแรกที่ไปตั้งแต่ 3-16 มกราคม 2566 ใช้เป็นการลาพักร้อน จากนั้นวันที่ 17 มกราคมถึง 21 มีนาคม ตัวไม่อยู่ครับแต่ยื่นขอลากิจอีก 45 วัน สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถเพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและขอข้อมูลหลักฐานการเข้าออกการทำงานการลาและเอกสารเกี่ยวกับการขออนุญาตลาภายในระยะเวลาที่ปรากฏไว้ในข่าวเพื่อรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานไว้ตรวจสอบ นายอนุชากล่าวว่าอย่างไรก็ตามครับโดยหลักการแล้วพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลที่ประสงค์จะลากิจส่วนตัวให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นไปจนถึงผู้มีอำนาจในการอนุญาตและเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะลาหยุดราชการได้ และการลานั้นผู้มีอำนาจอนุมัติต้องมีหน้าที่ในการพิจารณาความจำเป็นเร่งด่วนของผู้ประสงค์ขอลา ทั้งนี้การลานั้นต้องไม่ทำให้ราชการเสียหายด้วยนะครับ และหากพบการกระทำความผิดจริงก็จะมีการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ต่อไปครับ มากันที่ข่าวภูมิภาคนะครับ ปปช.นครพนมลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีมีผู้บุกรุกทางสาธารณประโยชน์ นายสมพศเพ่งประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนมมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตลงพื้นที่เข้าเก็บข้อมูลกรณีการสร้างอาคารลุกล้ำที่ทางสาธารณประโยชน์ในพื้นที่เทศบาลเมืองนครพนม โดยมีผู้แทนจากนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมและเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองนครพนมให้ข้อมูลการดำเนินการก่อสร้างอาคารลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์ดังกล่าว จากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น พบว่าผลการรังวัดตรวจสอบแนวเขตที่ดินสาธารณประโยชน์ มีการก่อสร้างและมีสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำทางสาธารณประโยชน์ โดยเป็นความผิดข้อหาปลูกสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ รุกล้ำที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน โดยไม่มีสิทธิ์หรือไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งในปัจจุบันผู้บุกรุกยังไม่มีการรื้อถอนอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำออกแต่อย่างใด โดยเทศบาลเมืองนครพนมได้แจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมดำเนินคดีกับผู้บุกรุกตามกฎหมายแล้ว ทั้งนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนม ขอให้เทศบาลเมืองนครพนมติดตามกรณีเทศบาลเมืองนครพนมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับผู้บุกรุกทางสาธารณประโยชน์ โดยขอให้มีหนังสือประสานติดตามขอทราบผลคดีจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมทุก 30 วัน และให้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่สาธารณะอย่างเคร่งครัดต่อไป พร้อมทั้งได้ขอเอกสารหลักฐานกรณีดังกล่าว เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ไปกันที่จังหวัดชลบุรีครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีแถลงข่าวประจำเดือนกรกฎาคม กรณีรีสอร์ทหรูรุกพื้นที่เขาแสมสาร นายกิติพงศ์คลิบแย้ม ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี ได้แถลงข่าวประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 กรณีรีสอร์ทหรูรุกที่เขาแสมสาร ว่าปัจจุบันรีสอร์ทหรูดังกล่าวนะครับ ได้อุทธรณ์ต่ออบต.แสมสาร และอยู่ระหว่างการพิจารณาอุทธรณ์ แต่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรียังคงบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บังคับใช้กฎหมาย เพื่อป้องปรามเชิงรุกในกรณีดังกล่าว และมีการให้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวไปจองห้องพัก ปรากฏว่ารีสอร์ทดังกล่าวยังคงเปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่ จึงได้ส่งข้อมูลดังกล่าวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางมาตรการป้องกันการละเมิดต่อกฎหมาย และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี ได้ขยายผลเพิ่มเติมไปยังอำเภอสัตหีบ กรณีการขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมของรีสอร์ทดังกล่าว หากยังไม่มีการขอใบอนุญาต ทางอำเภอสัตหีบ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และนอกจากนี้นะครับ หากพบเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นเป็นใจหรือเกี่ยวข้องกับการทุจริต หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข่าวต่อไปครับ ปปช.สกลนครลงพื้นที่เฝ้าระวังการใช้จ่ายงบอุดหนุนเฉพาะกิจปี 66 นางสาวภูนศรี พงเพชรดิต ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณ โครงการขุดลอกภายใต้งบอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริต ได้มีการลงพื้นที่ณอำเภอสว่างแดนดิน เพื่อดำเนินการเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณโครงการขุดลอกภายใต้งบอุดหนุนเฉพาะกิจ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 และโครงการอื่น ใต้งบอุดหนุนเฉพาะกิจ ประกอบไปด้วย แหล่งกักเก็บน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขุดลอกห้วยสารจอด หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 3 ตำบลสว่างแดนดิน ระยะทางกว่า 2,500 เมตร งบประมาณ 1,621,000 บาท ส่วนที่ 2 นะครับ แหล่งกักเก็บน้ำพัฒนาแหล่งน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขุดลอกห้วยสันจอด หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 3 ตำบลสว่างแดนดิน ระยะทาง 2,558 เมตร งบประมาณ 1,81,000 บาท จากการลงพื้นที่พบว่าทั้งสองโครงการยังไม่มีการขุดลอก จึงประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทราบว่าโครงการที่ 1 และโครงการที่ 2 อยู่ระหว่างดำเนินการ ทั้งนี้ได้มีการแนะนำให้หน่วยงานดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดถึงแนวทางการใช้งบประมาณเหลือจ่ายกรณีงบอุดหนุนเฉพาะกิจ และเห็นควรเร่งรัดการดำเนินการให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดเพื่อประโยชน์ของประชาชน ปปช.นครพนมลงพื้นที่เก็บข้อมูลขุดลอกสระเก็บน้ำ 3.8 ล้านบาท เทศบาลตำบลบ้านข่า นายสมพศ เพ่งประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนม มอบหมายให้กลุ่มงานป้องกันการทุจริต ลงพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อเข้าสังเกตการณ์และเก็บข้อมูลตามแผนดำเนินงานโครงการงบอุดหนุนเฉพาะกิจที่จัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้บูรณาการร่วมกันในการปฏิบัติงานเพื่อลดความเสี่ยงของการทุจริตในพื้นที่ ให้เป็นไปตามแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน และขับเคลื่อนแนวทางการป้องกันการทุจริตต่อไป ครั้งนี้ครับได้มีการลงพื้นที่สังเกตการณ์พร้อมเก็บข้อมูล ขุดลอกสระกักเก็บน้ำอีสานเขียวหมู่ที่ 2 บ้านข่า ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร 3,892,000 บาทถ้วน ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างดำเนินโครงการ ผมขอนำคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.นะครับที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและกำลังจะมีกิจกรรมดีๆนะครับที่จัดขึ้นโดยผู้เข้าอบรมหลักสูตรนยปส.รุ่น 14 ครับ ครับแล้วก็วันนี้นะครับผมอยู่กับดร.ชยานันท์ ติยะตระการชัยนะครับที่ปรึกษากรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาและประธานฝ่ายวิชาการนะครับผมขออนุญาตสอบถามในเรื่องของหลักสูตรนยปส.ครับว่าเป็นหลักสูตรอะไรแล้วก็จัดขึ้นโดยใครครับ
อ๋อหลักสูตรนี้นะคะชื่อเต็มๆนะคะคือโครงการนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามทุจริตระดับสูงนะคะซึ่งแน่นอนค่ะโครงการนี้ก็ต้องมีเจ้าภาพเจ้าภาพก็คือสำนักงานปปช.นั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงภารกิจที่สำคัญอันนึงของสำนักงานปปช.ก็คือการให้ความรู้ การให้ความรู้นี้ไม่ใช่แค่ผู้บริหารระดับสูงอย่างเดียวกับโครงการนี้นะคะทางปปช.ทำเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่เด็กเยาวชนเลยก็จะมีโครงการต้านทุจริตศึกษาไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยินไหมคะต้านทุจริตศึกษานะคะ
ครับผม
อันนี้ก็ปลูกฝังตั้งแต่เยาวชนเลยเพราะเราเชื่อค่ะว่าเราต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กเลยค่ะเพื่อให้ทุกคนมีทัศนคติที่รับไม่ได้กับการทุจริตใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนั้นก็คือโดยรวมของหลักสูตรนะคะทีนี้เมื่อกี้ท่านถามว่าอะไรนะคะหลักสูตรนี้วัตถุประสงค์คืออะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะหลักสูตรนี้เนี่ยนะคะเอานยปส.โดยเฉพาะเลยเนี่ยนะคะก็คือ เราเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือนอกจากที่จะให้ ผู้บริหารระดับสูงที่ว่าแล้วเนี่ยนะคะหลักสูตรนี้ของเราก็คือจะมี85ชีวิตซึ่งมาจากส่วนงานต่างๆส่วนงานต่างๆนี้ก็คือทั้งภาคเป็นภาคราชการและก็ภาคประชาสังคมนะคะหลักสูตรของเราจะไม่มีภาคเอกชนนะคะทีนี้ ก็จะมาอยู่ด้วยกัน 7-8 เดือนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะเราก็จะมีการได้รับพวกเรานะคะก็จะได้รับการอบรมทางปปช.ก็จะวางหลักสูตรไว้ก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือจะต้อง อบรมในห้องเรียนซึ่งการอบรมนี้อบรมว่าด้วยเรื่องอะไรก็แน่นอนต้องหนีไม่พ้นนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการหนึ่งป้องกันสองปราบปรามการทุจริตกระบวนการต่างๆในการตรวจสอบมีอะไรนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้มีอะไร เราก็นอกจากในห้องเราก็ต้องไปชมงานหน่วยงานต่างๆเพื่อจะได้เข้าใจบทบาทของแต่ละหน่วยงานเพราะเราไม่สามารถมันเป็นการบูรณาการมากกว่าใช่ไหมคะในเรื่องของการปราบโกงหรือป้องกันโกงนี้นะคะทีนี้พอเราไปดูงานเสร็จไม่พอค่ะด้วยความที่ปปช.เนี่ยค่ะมีความสัมพันธ์นะคะกับ เป็นระดับองค์กรระหว่างประเทศนะคะก็คือทาง UN นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเรียนหลักสูตรนี้ก็จะได้รับการอบรมไปที่ UN เลยค่ะ ไปที่ออสเตรียเพื่อไปเรียนหนังสือ
อืม
อันนี้เราไปเรียนหนังสือจริงๆนะคะ ไปเข้าห้องเรียนนะคะ ไปอบรมมีหน่วยกิตนะคะ เป็นชั่วโมงเรียน แล้วก็ถ้าใครไม่เรียนก็ไม่ได้ เพราะอันนี้เป็นการ certify มีการให้ certificate นะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมชมกับใน UN เพื่อจะได้ไปคุยกับเขา
ครับ
ว่า ระหว่างประเทศเราทำงานอะไรร่วมกันบ้างนะคะ แค่นั้นไม่พอเราก็ต้อง7
อืม
เดือนมาแล้วเรียนมาแล้วนะคะ ไปทุกๆสถานที่มาแล้ว เราทางหลักสูตรก็เชื่อว่าผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมดนะคะ น่าจะมีความรู้และความเข้าใจ ที่ระดับหนึ่งละ เพราะนั้นเราก็ต้องถึงเวลาใช่ไหมคะ ที่พวกเรา 85 ชีวิตเนี้ยค่ะ จะต้อง เรียกว่าประมวลความรู้ทั้งหมดนะคะ โดยผ่านอะไร ผ่านการทำยุทธศาสตร์ค่ะ
ครับผม
ผ่านการยุทธศาสตร์ที่เป็นการ anti corruption นะคะ ให้กับส่งมอบให้กับทางปปช. นอกจากที่จะบอกว่า
อืม
เพื่อจะเป็นการประเมินผลว่าเราเรียนแล้วเราได้ความรู้จริงๆ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นcontribution ก็คือถือว่าเป็นอะไรส่วนหนึ่งที่พวกเรานักศึกษาทุกคนได้ร่วมกัน แล้วก็พัฒนา ยุทธศาสตร์อันนี้ขึ้นมา เพื่อ ช่วยงานเป็นเรียกว่าเป็นการช่วยงานส่วนหนึ่งให้กับปปช.ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมหลักๆอะค่ะ
ครับผม ครับและปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่14แล้วถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ครับ แล้วรุ่นที่14นี้เรามีประเด็นในการทำยุทธศาสตร์ในเรื่องอะไรบ้างครับผม
โอ้ครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราระดมสมองเรียกว่าทุกคนเลยนะคะทั้ง 85 ชีวิตนะคะ ช่วยกันคิดนะคะ เรื่องหัวข้อของเราที่เราทำยุทธศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยก็คือชื่อว่ายุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตเชิงนโยบาย ระดับท้องถิ่น เรามี keyword 2ตัวนะคะ 3 ตัวด้วย อันที่1คือป้องกันไม่ใช่ปราบปราม อันที่2คือ ทุจริตเนี่ยมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งในหลายๆแบบเนี่ยก็คือทุจริตเชิงนโยบาย keyword ตัวที่2แล้วนะคะ ต่อไป keyword ตัวที่3ทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยจะมีการพูดถึงกันเยอะในช่วงหลังๆ แต่ส่วนใหญ่ที่พูดถึงกันเนี่ยคือระดับชาติ แต่รุ่นของเราเนี่ยต้องการที่จะโฟกัสในระดับท้องถิ่นค่ะ
อืม
เพราะนี่คือ3 keyword สำคัญ ป้องกัน การทุจริตระดับเชิงนโยบาย ระดับท้องถิ่นค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็น keyword ที่สำคัญมากๆเลยนะครับทีนี้อยากจะขอสอบถามครับว่าเรามีหลักฐานหรือว่าให้ถึงกล่าวว่าการคอร์รัปชันเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศไทยเรายังไงบ้างอะครับผม
อันนี้นะคะโดยจากนี้เรียกว่าโดยส่วนตัวเองด้วยแหละนะคะ เพราะว่า คือเรียนไปค่ะว่านอกจากที่เราจะทำยุทธศาสตร์ให้กับทั้งรุ่นทำยุทธศาสตร์ส่งมอบให้กับปปช.นะคะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยต้องมีภารกิจอีกอันหนึ่งนะคะในหลักสูตรนี้ ทุกคนจะต้องมีเอกสารต้องทำงานเอกสารวิชาการ
อืม
ส่วนบุคคลด้วยค่ะ ทีนี้บังเอิญดิฉันก็เลือกทำวิชาการส่วนบุคคลของตัวเองหรือ paper หนึ่งนะคะคือของดิฉันใช้วิธีถอดบทเรียนนะคะ
ครับ
แต่ก็มีการทำวิเคราะห์นะคะทำ deep analysis ลงไปเพื่อหาความสัมพันธ์ค่ะว่า corruption score CPI score เรารู้จัก CPI อยู่แล้วนะคะคือการรับรู้การเรื่องของการทุจริตนะคะของแต่ละประเทศนะคะซึ่งตอนนี้ก็มี180ประเทศที่มาร่วมกันทำเราเรียกCPI ย่อมาจากคำว่า Corruption Perception Index นะคะทีนี้ดิฉันก็ทำการวิเคราะห์ลึกลงไปเพื่อหาความสัมพันธ์ว่าไอตัวคะแนน CPI เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรไหมกับ GDP GDP เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวเลขที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
ดิฉันก็ลองหยิบกรณีศึกษาขึ้นมาของประเทศจีนพอดีดิฉันก็สนใจเรื่องการปราบโกงของจีนนะคะดิฉันก็เลยเอา case study ของจีนมาย้อนหลังกลับไปเลยค่ะว่าย้อนหลังกลับไป 12 ปีเพราะ 12 ปีที่ผ่านมาทำไมถึง 12 ปีนะคะเพราะ 12 ปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายแล้วก็เห็นชัดเจนในเรื่องของปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศจีน
อืม
นะคะดิฉันก็หยิบไอตัวคะแนน CPI ของประเทศจีนแล้วลองมา work หาความสัมพันธ์กันในเชิงของสถิตินะคะกับตัว GDP รายได้ GDP นะคะรายได้ประชาชาติ per หัวต่อหัวของคนจีนว่าเป็นยังไงปรากฏว่ามันมีความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างจะ strong มากเลยค่ะนะซึ่งแหมเสียดายนะคะเราเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์นะคะ
ครับผม
ก็เลยไม่สามารถที่จะแชร์ภาพให้เห็นนะคะแต่ภาพนี้แบบไปในทิศทางเดียวกันเลยทีเดียวเลยค่ะในช่วง10กว่าปี12ปีที่ดิฉันทำการศึกษา
อืมครับ
เพราะนั้นก็เลยน่าจะสรุปได้ว่านะคะ ด้วย evidence base นะคะหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าตัวเลขมันเป็นตัวพิสูจน์นะคะว่า corruption score ก็คือ CPI score เนี่ยนะคะกับ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็คือ GDP per capita นะคะมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วซึ่งมันก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมคะว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจส่วนหนึ่งมันก็ต้องมาจากการลงทุนของต่างประเทศการลงทุนของภาคเอกชน ซึ่งถ้าประเทศนะคะต้องการที่จะขับเคลื่อนให้ต่างชาติมีความมั่นใจกับประเทศไหนๆประเทศของเราเพื่อให้เขาเอาเงินมาลงทุนเราก็ต้องเขาก็ต้องมีความมั่นใจว่า เขาจะต้องแบบมีอะไรที่โปร่งใสอะไรแบบนี้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็ไก่กับไข่ ในแง่ของภาครัฐรัฐบาลฝ่ายบริหารก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นแก่ให้กับผู้ลงทุนเราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าประเทศไทยนะคะไม่มีการทุจริตโปร่งใส ทุกคนก็จะมีความเชื่อมั่นและหอบเงินเข้ามาในประเทศไทยมันก็เป็นไก่กับไข่เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะคะ
ครับผมและเห็นว่าจะมีการแถลงยุทธศาสตร์ขึ้นด้วยใช่ไหมครับกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่อะครับผม
เราจะมีกันศุกร์หน้าเลยค่ะ วันที่ 4 สิงหาคมนะคะ เวลาเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 8 โมงเช้าค่ะ แล้วก็งานก็จะไปเสร็จสิ้นประมาณ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ
ครับและนอกเหนือจากกิจกรรมวิชาการแล้วในงานเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ค่ะ นอกจาก วิชาการที่เราจะนำเสนอยุทธศาสตร์ ป้องกันทุจริตชาติแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังมีอีกอันนึงค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ รุ่นเราโชคดีมากเลยค่ะ ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะคะ
ครับ
ท่านหานจื้อเฉียงนะคะ ท่านจะกรุณามาเป็น keynote speaker นะคะ มาบรรยายเรื่อง ปฏิบัติการปราบโกงของจีนค่ะ ซึ่งพวกเราก็รู้เห็นนะคะว่าในช่วงหลังเนี่ยประเทศจีนน่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นชัดเจนเลยค่ะว่า มีท่านสี่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ชัดเจนมากเลยค่ะว่าท่านจะไม่ยอม ท่านจะมีการเขาเรียกว่าปฏิบัติการล่าแมลงวันแมลงหวี่พร้อมกับการปราบเสือ ก็คือทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลยนะคะ ที่ท่านต้องการจะปราบเนี่ยนะคะ ได้เงินกลับคืนสู่แผ่นดินเนี่ยนะคะ เป็นมูลค่าที่มหาศาลมาก และก็เอาจริงเอาจังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขุนนางชั้นผู้ใหญ่หรือผู้น้อยข้าราชการเนี่ยนะคะ ก็เอาแบบก็โดนลงโทษโดนประหารชีวิตนะคะ โดนยึดทรัพย์นะคะ ถึงขนาดที่ท่านลั่นวาจาเลยค่ะว่า ต้องทำให้ทุกคนเห็นชัดเจนว่าเขาไม่สามารถที่จะโกงได้ พอคุณทำอย่างเข้มงวดอย่างนี้ปุ๊บก็มีปฏิบัติการต่อมาคือปฏิบัติการล่าสุนัขจิ้งจอก นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะทำให้ข้าราชการก็เกิดความตกใจกลัวใช่ไหมคะ ก็เลยเดินเข้ามาเองเลยค่ะ เดินมาสารภาพผิดเอง ล่าสุดเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะคะ ที่เข้า มาขอสารภาพผิด
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ เราก็อาจจะมีบางอย่างที่เราก็น่าจะมาเข้ากับบริบทของประเทศไทยได้นะคะ ซึ่งงานนี้เจ้าของประเทศเองนะคะ เป็นคนมาพูดเองนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ เผื่อถ้า ประชาชนที่มาเข้าร่วมสัมมนา ก็จะได้องค์ความรู้จากท่านจากเจ้าของเรื่องเองโดยตรงนะคะค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากให้กับคุณผู้ฟังไหมครับที่กำลังติดตามรับฟังรายการของเราอยู่ครับ
ค่ะ ก็ดิฉันอยากจะบอกว่า ถ้าในแง่ของรุ่นของเราเนี่ยนะคะ ที่เรามีความตั้งใจมากนะคะ ในการทำยุทธศาสตร์ป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายระดับท้องถิ่น อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับตรงนี้ เพราะว่าถึงแม้เราจะมองว่าท้องถิ่นเนี่ย มูลค่างบประมาณต่อท้องถิ่นไม่เยอะ แต่ทุกท่านคะ มันขึ้นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ งบประมาณของประเทศไทยวันนี้เนี่ยนะคะ มี3 ล้านล้าน คือ3ล้านล้านบาทต่อปี นะคะ
ครับ
1 ใน 3 คืองบประมาณที่ไปหน่วยงานส่วนท้องถิ่น เพราะนั้นเอาเลขกลมๆคร่าวๆนะคะ ก็คือ1ล้านล้าน ถ้า1ล้านล้านเนี่ย เราคิดง่ายๆนะคะ เรามีหน่วยงานทั้งหมด 1,850 อปท.คือหน่วยงานท้องถิ่นนะคะถ้ากระจายไปนะคะและถ้าทุกคนนะคะมีความเข้าใจนะคะแม้กระทั่งผู้ทำงานเองผู้บริหารอปท.เองมีความเข้าใจคือดิฉันต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝั่งนะคะ หลายๆครั้งหลายๆคราที่เราเรียกว่าสังคมมองว่านี่คือทุจริต แต่บางที ผู้บริหารเอง ทำไปเพราะว่าขาดความเข้าใจบางเรื่องหรือขั้นตอนบางอย่างมันไม่ใช่เป็นเจตนาที่เขาตั้งใจทำนะคะและถ้าทุกๆคนลุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันสร้างความเข้าใจตรงนี้แล้วก็เราป้องกันตรงนี้ได้มากเท่าไหร่นะคะจากรากหญ้าของเราจากท้องถิ่นของเรานะคะถ้าทุกคนช่วยกันทำคนละไม้คนละมือดิฉันเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีความแข็งแรงและประเทศชาติของเราจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่สวยงามค่ะและเป็นก้าวกระโดดที่มั่นคงยั่งยืนค่ะดิฉันก็เลยอยากจะเรียกร้องนะคะให้ทุกคนลุกขึ้นมานะคะแล้วมาช่วยกันคนละไม้คนละมือภาคประชาชนก็ช่วยได้นะคะเราต้องมาช่วยกันกล้าที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ชี้ช่องนะคะต้องไม่กลัวแล้วก็ชี้ช่องเพราะว่าหลายๆอันเราอย่าคิดไปเองค่ะว่าเราจะกลัวอิทธิพลจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนลุกขึ้นมาเถอะค่ะมาช่วยกันเราเรียกว่าถ้าเป็นที่ UN เขาเรียกว่าwhistleblowing นะคะก็คือมาช่วยกันเป่านกหวีดนะคะก็คือความหมายชัดเจนก็คือช่วยกันชี้ช่องช่วยกันทุกคนต้องเป็นปากเป็นเสียงนะคะเพื่อประเทศชาติของเราเพราะประเทศชาติของเราเป็นของทุกคนค่ะ
ครับ
ดิฉันก็ฝากซะยาวเลยนะคะแต่
ครับผม
อยากจะรู้ไส้ในนะคะเป็นยังไงมีของอะไรยุทธศาสตร์ที่ว่าเรามียุทธศาสตร์5ด้านนะคะที่จะนำเสนอยุทธศาสตร์ที่ว่ามีอะไรขอเชิญทุกคนไปร่วมงานเลยนะคะวันที่4สิงหาคมนะคะ ศุกร์หน้าค่ะเจอกันนะคะ
ครับผมแล้วกิจกรรมนี้สามารถผู้ที่สนใจก็สามารถ เข้าฟังได้หรือว่ามีช่องทางในการติดต่อหรือลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับเข้าฟังไหมครับผม
ค่ะทุกท่านที่สนใจนะคะสามารถสำรองที่นั่งได้เลยนะคะที่สถาบันสัญญาธรรมศักดิ์นะคะซึ่งสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสถาบันหนึ่งนะคะของสำนักงานปปช.นะคะติดต่อที่คุณน้ำฝนค่ะคุณน้ำฝนนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0851496862 ค่ะอีกครั้งนะคะ 0851496862 ค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนเนี่ยที่ต้องการจะรับฟังนะครับสามารถโทรมาสำรองที่นั่งได้จากเบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วโอกาสนี้ครับผมขอขอบคุณดรชยานันท์ติยะตระการชัยนะครับที่ปรึกษากรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาและประธานฝ่ายวิชาการในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณทางสถานีด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการภารกิจพิชิตโกง ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่ในทุกสัปดาห์เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.วันนี้ผมศศิวัฒน์ รัตนพันธ์ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการภารกิจพิชิตโกง ผลิตรายการโดยสำนักงานปปช.ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานสวัสดี